กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เด็กโข่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว Granzort จากเรื่อง Mado King Granzort นั่นเองนะครับผม
ドーマキサラムーン、光いでよ、ランジグランゾード。
อ่าถือว่าเท่มากๆเลยนะฮะแต่ว่า กล่องค่อนข้างเล็กไปนิดนึงเอาจริงๆด้านในนี่ก็เล็กนะเออเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะเนื้อเรื่องนี้ก็ผมเชื่อว่าวัยรุ่น เก้าสิบ จำนวนไม่น้อยนะฮะก็น่าจะเคยดูกันแล้วนะครับเรื่อง Mado King Granzort ชื่อไทยนี่ก็เออจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าในเรื่องคร่าวๆก็ประมาณว่าตัวละครเอกของเรานะฮะได้ไปดวงจันทร์นะฮะก็ไปเจอกับชนเผ่าหูยาวเนาะแล้วก็จะ ได้รับบทบาทในการขับหุ่นเจ้า King Granzort ตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะช่วยปกป้องโลกดวงจันทร์อะไรพวกนี้นะในเรื่องก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะผมลองไปหาดูกันได้มันก็นานแล้วเนาะเก่ามากแล้วนะครับผมเรื่องนี้นี่ก็ก่อนผมเกิดอีกนะเอาจริงๆในเรื่องก็ไม่ค่อยรู้เยอะมากแต่ก็ตัวหุ่นนี่บอกเลยว่าเท่นะฮะ ยิ่งสำหรับยุคนั้นนี่ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นี่ต้องชอบตัวนี้กันแน่นอนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกล่องกันเลยดีกว่านะฮะมา เท่อยู่เท่อยู่ได้อยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะก็จะบอกรายละเอียดข้างใน ว่าเล่นยังไง มีแค่ สามสี่หน้าเอง บอกข้อต่อบอกวิธีการแปลงร่างกลับเป็นร่างเดิมอะไรอย่างนี้นะฮะอ่าแค่นี้สองหน้าแล้วก็ชุด ชุดมือ ฮะชุดมืออีกสองอัน เอ้ย อีกสองชุดสินะแล้วก็ ฐานวงเวทเนาะโอเค อ่าก็ ประมาณนี้ <laughs> มีแค่นี้นะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูพวกจุดขยับแล้วก็ข้อต่อกันนะครับผมตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ยืดหยุ่นนะเท่าที่ลองเล่นดูมีความ ยืดหยุ่นขยับได้หลายจุดเลยนะแถม เนื้องานนี่แข็งแรงดีด้วยนะอืม ส่วนเนี่ยฮะสิ่งที่พิเศษของมันก็คือตรงช่วงข้อต่อตรงนี้ก็จะเป็นฐานเหล็กนะฮะผมเห็นกันหรือเปล่าอ่า ฐานเหล็กก็จะมีความแข็งแรงทนทานในการบิดแถมช่วยในการทรงตัวได้ด้วยนะฮะไอตัวนี้คือโพสท่าไหนก็ก็ยืนได้โดยไม่ต้องใช้ฐานเลยนะฮะพอเป็นวัสดุเป็นเหล็กอะไรเงี้ยพอฐานข้างล่างเป็นเหล็กอะไรพวกนี้ก็จะช่วยในการทรงตัวของเจ้าตัวนี้ได้ดีมากขึ้นนะฮะส่วนมือนะฮะมือก็ถอดออกมาได้ถอดง่ายด้วยนะมันเป็นแบบ มันเป็นข้อข้อต่อแบบนี้นะ อ่าถอดง่ายนะฮะ ไม่ได้เหมือนพวกกันดั้ม วิธีเล่นดาบมันจะให้มือมาเป็นอย่างนี้มือจะไม่สามารถกางอะไรออกได้นะฮะดาบก็จะถอดตรงนี้ออกมาได้ปั๊บอ่า แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ แน่นอยู่เนี่ย อือฮึ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถือดาบ อ่า อ่าก็ประมาณนี้นะฮะผมการถือดาบอาวุธมันก็มีแค่นี้อะเนาะเออมันมีแค่ดาบนะฮะไม่ได้มีปล่อยพลังอะไรเป็นวิเศษมากนะฮะ เออ แล้วก็เอาไว้เล่นกับ ฐานรอง ท่าโพสต่างๆอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า วิธีใส่ฐานก็เสียบเข้าไปในตูดแบบนี้เลยนะตรงเป้าแบบนี้เลยปึ๊บล็อกแหละ แค่นี้เองนะฮะ อุ้ย อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงร่างของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะฮะตอนเป็นร่างร่างแรกนะฮะเขาเรียกว่าร่างอะไรไม่รู้ร่างที่มันเป็นหัวตัวใหญ่อะเออมันก็จะมีวิธีแปลงร่างของมันอยู่นะครับแปลงค่อนข้างง่ายเลยมาเดี๋ยวแปลงให้ดูกันเลยนะฮะ อ่าส่วนช่วงข้อต่อพวกนี้นะฮะมันจะสามารถถอดได้นะฮะเราก็ถอดให้มันแบบเป็นลงมานิดนึงนะแล้วก็กดหัวมันลงปุ๊บดันตัวนี้ขึ้นนะฮะไอ้ตรงนี้ดันค่อนข้างยากเลยนะปุ๊บโอเค อ่าตาโผล่มาแล้วดึงตรงนี้ลงนะฮะก็จะเป็นหน้าหนวดๆนิดนึงอ่าแขนนี้ก็อยู่แบบนี้นะอ่าจากนั้นนะฮะก็พับขามันขึ้นมาปุ๊บ อ่าแล้วก็บิดมันนิดนึง โอเค อ่ะก็จะได้แล้วประมาณนี้ อ่าก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้อยู่นะเออ ก็มีความเท่นะฮะเหมือนในการ์ตูนเลยนะในการ์ตูนนี่ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็เอาไว้เล่นกับฐานนะฮะตอนอัญเชิญออกมานี่ฮะก็เสียบเข้าไปที่ตรงเป้าแบบนี้เลยนะฐานตรงนี้เอาออกไม่ได้นะครับผม เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลย อ่าก็จะได้ก็จะได้มาประมาณนี้เนาะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่า ไอ้ตรงฐานนี่มันไม่ค่อยแข็งแรงเลยไอ้ช่วงฐานช่วงเนี้ย มันมันจะงอจะล้มตลอดเวลาเลยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ตอนอัญเชิญนะฮะอ่าโอเคนี่ก็เป็นการรีวิวเจ้าตัว Granzort คร่าวๆนะครับผมเรื่องราคานี่ก็ประมาณ ประมาณ สี่พัน บาทนะครับส่วนตัวผมยังมองว่า เอาเป็นส่วนตัวผมนะยังมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับราคาที่เสียไปนะฮะอ่าที่มันแพงอาจจะเพราะแพงด้วยเพราะข้อต่ออะไรพวกนี้นะที่มันใช้เป็นแบบงานงานเหล็กอะไรพวกนี้นะกับน้ำหนักเรื่องความสวยงามงาน detail นี่ก็อ่ะให้ให้ไปสิบเต็มสิบนะฮะตามต้นฉบับไปเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของจุดขยับนี่ก็เล่นเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายนะฮะทรงตัวได้ดีมีความยืดหยุ่นนะฮะก็เอาไปเลยสิบเต็มสิบเหมือนกันนะฮะแต่นะฮะจุดที่ผมจะค่อนข้างตินิดนึงก็คงจะเป็นในส่วนของราคานะฮะที่ค่อนข้างแรงเลยนะฮะ ราคาเจ้าตัวนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมก็โอ้ตัวนี้ก็เท่าเท่าฝ่ามือนี่เองนะฮะก็ถือว่าเล็กมากๆเลยนะแล้วก็ detail อะไรที่มันไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะฮะตามในการ์ตูนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะผมก็เลยมองว่ามันยังราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะแต่ว่าถ้าใครเลือกที่จะสะสมเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนี้ก็แนะนำนะเพราะว่ามันก็เล่นได้ดีนะฮะเอาไว้ตั้งโชว์อะไรก็สวยอยู่นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่านะฮะไว้เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเด็กโข่ง Channel ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ